ตัวหนูเองหนูก็ไม่ได้ว่าร่วมกับเขาคือไม่ได้โอเคแต่ จะร่วมกับเขาตั้งแต่ตอนที่ มีด้อมมีเพจแล้ว นุ่นก็ให้เขาแยกตั้งแต่ตอนนั้นคือมันแยกมาตลอดอยู่แล้วมันแยกมาตั้งแต่แรกมันไม่เคยมีด้อมไม่เคยมีคู่ไม่เคยมีเพจอะไรคู่แบบนี้อยู่แล้ว พี่เข้าใจผิดค่ะไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องเงิน จริงๆแล้วเงินในยอดนั้นน่ะพี่มอบให้พี่เอสทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ หนูโอเค เข้าใจ feel ไหมคะ หนูโอเค ถ้าในด้อมนั้น ที่ขึ้นมาเป็นด้อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องให้วันเกิดหนูก็ได้นะคะ มอบให้พี่เอสได้เลย เขาจะได้สบายใจว่านั่นคือของของเขาจริงๆ เข้าใจ feel ไหมคะ ตอนเนี้ย ตัวพี่เอสเองก็งงแล้วมันก็บอกว่าไม่โอเค ไม่โอเคนะผมไม่รู้เรื่องนะผมว่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่มานู่นนี่นั่นนะวันนี้พี่เอสก็พูด ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อย่าให้แบบ คือหนูก็ หนูโอเคนะเอาจริงๆอ่ะเพราะว่า มัน ใช่คือหนูก็ไม่สบายใจเอาจริงๆอ่ะเพราะว่าคนให้บางคนเขาอยากให้พี่เอสเต็มที่อ่ะ แต่ให้มาปุ๊บต้องมาแบ่งให้หนูด้วยอย่างเงี้ยให้แบบเอ้ย รักน้องเอสไว้แต่ว่า ส่งไปให้ในวันที่15มีนาวันเกิดน้องแล้วก็แบ่งให้มันไปด้วย อย่างเงี้ย คือเอาจริงๆตัวพี่เอสเองก็ไม่โอเคตัวนุ่นเองก็ไม่โอเค ค่ะ หนูไม่ได้ worry ตรงที่ว่าเงินจะเยอะหรือว่าจะไม่เยอะหนูขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาแบบ support และเต็มใจที่จะโอเคนู่นนี่นั่นแต่คือหนูจะต้องพูดออกตัวก่อนว่าหนูไม่รู้มาก่อน ว่าจะต้องมีแบบว่า ว่าจะต้องมีแบบว่าเพราะว่าตอนแรก คือถ้าแบบว่า ให้พีเอสอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สบายใจตัวนุ่นเองก็ไม่สบายใจ ถ้าให้นุ่นเอง ก็ไม่สบายใจอยู่ดีให้พีเอสเองก็ไม่สบายใจอยู่ดีคือมันก็ เอาเป็นแบบว่าใครต่างคนต่างไม่รู้หนูก็ไม่รู้ ทีนี้มันดราม่าไงมันมีดราม่าไงมันแบบว่าคนมองเราแบบ จับ เป็นคู่ไป ถ้ามัน อย่างพี่เอสอะ พี่เอสเขาก็พูดอยู่ว่า ตัวเขาอะ มีด้อม ตัวเขาก็มีด้อมของเขาตัวนุ่นเองนุ่นก็มีบ้านนุ่นเนตรของนุ่น จริงๆ มันต้องบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วไง คือมันต้องบ้านใครบ้านมันอยู่แล้ว มันก็ คือซึ่งวันนี้เฮ้ยผมไม่รู้เรื่องนะผมไม่นั่นไม่นี่นะผมไม่ ไอ้นั่นนะตัวพี่เอสเองก็ หนูก็ต้องเอาจริงๆอ่ะหนูนิ่งมาทุกอย่างทุกสถานการณ์หนูไม่เคยโอดควรเลย ใครถ้าติดตามจะรู้ว่าหนูไม่เคยมานั่งไลฟ์แบบว่าโอ๊ยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นมาวีนคนนั้นคนนี้ หนูไม่เคย หนูไม่เคยเลย หนูจะไปน้อยใจเขาเรื่องอะไรอ่ะ เขาก็มาทำงานหนูก็ไปทำงานเหมือนกัน แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะถ้ามันมีเอฟเฟกต์กับตัวนุ่นมาก ถ้ามันมีเอฟเฟกต์กับตัวนุ่นมากนุ่นก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง นะคะปกป้องตัวเองบ้างว่า นุ่นก็ไม่รู้เรื่องนะนุ่นแค่จะมาพูดว่านุ่นเองนุ่นก็ไม่รู้เรื่องนะวันนี้ที่พี่เอพูดว่าพี่เอก็ไม่รู้เรื่องใช่หนูตัวหนูเองก็ไม่รู้เรื่องเพราะพี่เอก็บอกว่าน้องมันรู้เรื่องเหรอน้องมันโอเคเหรอน้องมันได้เหรออะไรเงี้ย หนูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะว่าบางทีคนอะ เข้ามาในด้อมเขาอยากจะให้พี่เอสอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ต้องมาแบ่งให้หนูอย่างเงี้ย มันก็ พี่เอสก็มีด้อมบ้านอะไร อันนั้นน่ะของเขาก็มีทุกคนถ้ารักชื่นชอบไปติดตามได้เลย ไปติดตามได้เลยขอบคุณพี่จุ๊บจิ๊บค่ะ ไปติดตามได้เลย อย่างนุ่นก็มีบ้านนุ่นเนตรเข้ามาติดตามเข้ามาอยู่ในด้อมกันได้เลยค่ะ แล้วเวลาที่หนูเล่นคู่กัน หรือหนูเล่นคู่กับใคร ก็ไม่ผิดค่ะที่จะเป็นเอ้ยชอบจิ้นรัก I love ฉัน I love สองคนนี้ฉันชอบฉัน อะไรอย่างเงี้ย หนูทั้งสองคนน่ะหนูกับพี่เอสไม่จำเป็นที่จะต้องลดคุณภาพตัวเองเพื่อที่ให้ใครมาชอบ เพื่อที่จะทำให้ตามใจใครมันก็ไม่ได้คือพี่เอสด้วยความที่เขาก็เล่นแบบนั้นหนูก็เล่นแบบนี้ มันดูออกมาน่ารักทุกคนมันก็ดูน่ารักมันก็ดูโอเคหนูเห็นหนูยังโอเคเลยเวลามาดูย้อนหลัง นึกออกไหมคะเวลาที่หนูเล่นคู่กับใคร เวลาที่หนูเล่นคู่กับใครเนี่ย ใช่หนูก็จะชอบมาดูย้อนหลังอยู่แล้ว ซึ่งกับพี่เอสเองก็ควรที่จะมีขอบเขตกับเขา อย่างการที่ไปถามหาหนูในไลฟ์เขาแล้วน้องนุ่นล่ะคะน้องนุ่นอยู่บ้านไหนน้องนุ่นไม่มาเหรอคะซึ่งมันลุกล้ำชีวิตของเขามากเกินไป ถ้าเขาจะรำคาญก็คงไม่แปลกหรอกมั้งคะ คือหนูขอตอนแรกหนูขอไปแล้วรอบนึงว่า อย่าให้มี ด้อมคู่หรืออะไรถ้าจะเป็นคลิปคู่ลงอะไรอย่างเงี้ยได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่ะไม่ว่ากันเลยแต่ว่าถ้ามาแบบ เปิดระดมแบบ ป้วงป้างขึ้นมาอย่างงี้ไม่ได้หนูตกใจ อย่าทำเลยมันดู มืดละ มันดูแบบไอ้นี่เกินไปทุกคนมันดูแบบ เขาก็ไม่โอเคนุ่นก็ไม่โอเค อย่านั่นกันเลยอย่าปั่นกันเลยเอาจริงๆอ่ะพอปั่นแล้วผลกระทบมันไม่ได้อยู่ที่ สงสารกันหน่อย โอ้ขอบคุณค่ะ ใช่ เวลาที่ไปถามอะเวลาที่ไปถามหานุ่นอะไรเงี้ยมันก็ เขาก็รำคาญไม่เห็นหรอ เขาก็รำคาญ เขาก็ไม่ได้แบบ ไอ้นี่ ก็อย่าทำกันเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ผิด ก็อย่ามาว่าแต่นุ่นคนเดียวมันก็ไม่ถูกว่า <laughs> ทำไมถามหาไม่ได้ในไลน์นุ่น แล้วนุ่นแบบชอบ อันนั้นอันนี้เอา ทำไมอะ คนอื่นทำกับหนูได้อย่างเดียวเหรอ ชอบได้ ชอบได้จิ้นได้ค่ะ ปกติ